สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ส่องเม้นชาวเน็ตปมลิซ่าอาจถูกทุ่มซื้อตัว สามพัน ล้านและสัญญา BLACKPINK หนึ่งในการพูดคุยมากที่สุดในวงการ เคป๊อปตอนนี้คือการต่อสัญญาของ BLACKPINK กับ วาย จี Entertainment ต้นสังกัดในเดือนสิงหาคมของปีนี้สัญญาระหว่าง BLACKPINK กับ วาย จี Entertainment จะสิ้นสุดลงและประเด็นนี้กำลังได้รับความสนใจจากชาวเน็ตว่าทั้งสี่สาวจะต่อสัญญากับ วาย จี Entertainment หรือไม่กำลังถูกเสนอเงิน หนึ่งแสนล้านวอนหรือ แปดสิบเอ็ด เหรียญสหรัฐเพื่อให้เธอเปลี่ยนค่ายเพลงซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ วาย จี Entertainment จะสามารถสู้กับเม็ดเงินดังกล่าวได้อย่างไรก็ตามมีความเห็นว่าสมาชิก BLACKPINK จะไม่ได้รับแรงจูงใจจากเงินเพียงอย่างเดียวแต่จะพยายามรักษาทีมของ BLACKPINK ไว้แทนด้วยความคิดเห็นที่หลากหลายต่างๆนี้เราชาวเน็ตและแฟนๆในชุมชนออนไลน์ยอดนิยมเพื่อแบ่งปันความคิดของพวกเขาในเรื่องนี้โดยชาวเน็ตให้ความเห็นว่าผมรู้สึกว่าพวกเขาจะต่อสัญญาใหม่หากคุณดูตารางทัวร์ของพวกเขาในปีนี้ด้วยดูเหมือนว่าพวกเขาจะตัดสินใจต่ออายุแล้วอีกท่านบอกว่าฉันรู้สึกว่า วาย จี เล็กเกินไปที่จะดูแล BLACKPINK ฉันหวังว่าพวกเธอจะมุ่งเน้นไปที่การโปรโมทในสหรัฐอเมริกาอีกท่านบอกว่าฉันคิดว่าสมาชิกจะรักษาวงเอาไว้อีกท่านบอกว่าฉันคิดว่าพวกเธอจะต่อสัญญาแต่ฉันหวังว่าพวกเธอจะไปที่บริษัทที่ดีกว่าอีกท่านบอกว่าฉันไม่ใช่แฟนของ BLACKPINK แต่ฉันเห็นได้ว่าสมาชิกมีความรักอย่างลึกซึ้งต่อวงดังนั้นพวกเขาจะไม่แยกย้ายกันอีกท่านบอกว่าฉันคิดว่าพวกเธอจะต่อสัญญาอย่างแน่นอนอีกท่านบอกว่าฉันหวังว่าพวกเธอจะยังคงเป็นทีมต่อไปไม่สำคัญว่าพวกเขาจะไม่ต่อสัญญากับ วาย จี Entertainment หรือไม่ อีกท่านบอกว่าพวกเขาควรไปที่ค่ายเพลงของเท็ดดี้ อีกท่านบอกว่าฉันหวังว่าพวกเธอจะสามารถต่อสัญญาได้ เพราะฉันต้องการเห็น BLACKPINK อยู่ด้วยกันเป็นเวลานาน อีกท่านบอกว่าไม่มีเหตุผลที่จะไม่ต่อสัญญา อีกท่านบอกว่า วาย จี จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อรักษาวงเอาไว้ ดังนั้นฉันคิดว่าพวกเธอจะต่อสัญญาเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ